สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการต่อวงจรชุด control มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับที่เราจะไปใช้กับ การเกษตรนะครับที่เราจะใช้เป็นโซลินอยด์วาล์วนะครับทำการปิดเปิดเส้นท่อนะครับ ด้วยกัน 4 โซนนะครับที่เราจะไปใช้ในการเกษตรเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นวงจรแบบ ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยที่เราจะใช้กับพวก ปั๊มน้ำนะครับที่เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติขนาด 1 แรงหรือ 2 แรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ชุด Magnetic Contactor นะครับมาเข้าในภายในวงจรนะครับถ้าเป็นปั๊มน้ำนะครับที่เป็นปั๊มน้ำออโต้1หรือ 2 แรงนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปต่อในวงจรนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆมีมอเตอร์หอยโข่งนะครับมอเตอร์หอยโข่ง เพื่อนๆก็สามารถเอามอเตอร์หอยโข่งนะครับไปทำการแปลงก่อนนะครับให้เป็น แบบออโต้นะครับโดยมี pressure switch หรือว่ามี pressure แรงดันนะครับมาต่อเข้าวงจรในเส้นท่อนะครับก็คือ เน้นเลยว่าต้องให้เป็นแบบออโต้ก่อนนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่า รูปตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำที่เราใช้กับบ้านของเราทั่วไปนะครับ1หรือ 2 แรงนะครับแล้วก็เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องได้ใช้กันก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาให้เพื่อนๆดูง่ายๆก็คือวาดเป็นรูปภาพเลยนะครับอันนี้ก็เป็น main breaker นะครับ main breaker หลักของเราภายในตู้ก็ อาจจะเป็น main breaker 1เฟส2สายนะครับแล้วก็เป็น power supply อันนี้นะครับ power supply ก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะครับ ในการแปลงไฟนะครับจาก 220 โวลต์เป็นตัวนี้เราใช้เป็น 220 โวลต์ ขาออกก็จะเป็น 24 โวลต์ DC นะครับ220 เป็น 24 โวลต์ DC นะครับแล้วก็จะมี Wi-Fi โซนอฟ นะครับอันนี้ก็คือเราจะปิดเปิดนะครับ solenoid valve นะครับ ผ่าน Wi-Fi โซนอฟ นะครับปิดเปิดผ่านโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับเราอยู่ที่ไหนนะครับ ขอให้โทรศัพท์ของเราเชื่อมต่อนะครับอินเทอร์เน็ตได้เราสามารถปิดเปิดได้ทั่วโลกนะครับอันนี้เราก็จะใช้เป็นแบบ 4 ช่องนะครับ แล้วเราก็จะมีตัว รีเลย์นะครับรีเลย์ชุดนี้ 4 ตัวนะครับเราก็จะใช้เป็นคอย 220 โวลต์ AC นะครับ เป็นคอย 220 โวลต์ AC ส่วนอีก 4 ตัวด้านล่างนะครับก็จะเป็นโซลินอยด์วาล์ว24 โวลต์ DC นะครับอันนี้เป็น 24 โวลต์ DC นะครับเพื่อ การแก้ไขนะครับเราก็จะเกิดความปลอดภัยกับตัวของเรานะครับ อันนี้เราก็จะใช้เป็น 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดปั๊มน้ำของเรา 1 หรือ 2 แรง 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวรีเลย์นะครับลักษณะตัวอย่างนะครับ ตัวรีเลย์นะครับเป็นคอย 220 โวลต์ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับหาซื้อได้ง่ายๆนี่นะครับก็จะเป็นรูปร่างในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีขั้วต่อสายนะครับ เขาก็จะมีหมายเลขบอกให้เราอยู่นะครับ ตรงช็อกเก็ตนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับอันนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็คือหมายเลข13หมายเลข14นะครับ หมายเลข13หมายเลข14แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องถอดตรงนี้ออกนิดนึง ฝั่งด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหมายเลข9แล้วก็หมายเลข12หมายเลข5หมายเลข8นะครับหมายเลข1หมายเลข4นะครับ นี่ก็ ชุด คอยกับชุด contact ของเขานะครับผมก็ได้วาดวงจรเพิ่มขึ้นมานะครับ หมายเลข13กับหมายเลข14ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคอยนะครับที่เราจะทำการป้อนไฟเข้า อันนี้ก็คือจะเป็นไฟ220นะครับเป็นคอย220เราก็จะทำการป้อนไฟเข้ากับหมายเลข13กับหมายเลข14แล้วก็ชุด contact นะครับที่ออกไปใช้งานได้ก็คือมีด้วยกัน2ชุด ก็คือหมายเลข12ก็จะเป็น common นะครับ หมายเลข8ก็จะเป็น NO หมายเลข4นะครับที่จะทำการเชื่อมต่อถึงกันอยู่แล้วก็จะเป็นหมายเลข4จะเป็น Contact NC นะครับ ชุดที่2ก็หมายเลข9นะครับเป็น Common หมายเลข5ก็จะเป็น Contact NO นะครับ Contact NC ก็หมายเลข1แต่ว่า Contact ที่เราจะไปใช้งานก็คือ Contact NO นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับ main breaker นะครับ ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ LN นะครับ เส้นลายผมก็จะใช้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ neutral ผมก็จะใช้เป็น สีฟ้านะครับเดี๋ยวก็เริ่มนะครับ ไฟเข้านะครับมาที่ตัว main breaker นะครับเส้น L นะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ เส้นที่มีไฟ ก็อันนี้ก็เข้าที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ขาออก นะครับขาออกเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะมาทำการป้อนเข้าชุด power supply กันก่อนก็จะมีสัญลักษณ์ LN นะครับ สัญลักษณ์ LN แล้วก็ ground แล้วก็ ขั้วลบขั้วบวกอย่างนี้นะครับ บางตัวอาจจะมีขั้วลบขั้วบวก2ชุดนะครับเราก็สามารถเอาออกไปใช้งานได้2ชุดเลยก็มีนะครับ แล้วก็ต่อออกจากขาออกจากตัว main breaker นะครับ มาจ่ายเข้าที่ชุด power supply กันก่อนนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าสัญลักษณ์ L นะครับ แล้วเราก็มาเริ่ม neutral กันก่อนเลยนะครับ main เราก็เข้าที่ตัว หัว main breaker นะครับขาเข้า แยกสีให้เพื่อนๆดูง่ายๆนิดนึงนะครับแล้วก็ขาออกนะครับ จากตัว main breaker เหมือนกันเราก็จะมาป้อนเข้าชุด power supply นะครับ อันนี้ก็คือเรา เปิดผ่าน main breaker เลยนะครับเราไม่มีสวิตช์มาตัดต่อนะครับ เอาแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็เข้าที่สัญลักษณ์ N นะครับถ้าเรา on main breaker ชุดนี้ก็ จะมีไฟจ่ายเข้ามา power supply ก็พร้อมที่จะออกไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เรามาดูตรง ชุด Wi-Fi Sonoff ของเรานะครับ ก็จะมีชุดที่เราจะทำการจ่ายไฟเข้านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ N สัญลักษณ์ L นะครับแล้วก็จะมีชุดที่เราจะทำการต่อเข้าออกไปใช้งาน ได้ถึง 4 ชุดนะครับ ก็คือ นะครับจุดต่อที่เราจะทำการต่อชุดที่1นะครับก็คือจะมี นะครับ contact NO นะครับมี contact NO นะครับก็คือตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น common นะครับตรงกลางนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็น NC นะครับNO common แล้วก็ NC ทั้ง 4 ชุดก็คือเหมือนกันทั้งหมดนะครับ4ชุดก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลยเขาก็จะมีจุดต่อให้เราอยู่นะครับจุดต่อของเราอยู่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับแล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุด ปิดเปิดแบบ manual นะครับปิดเปิดแบบ manual นะครับแต่ว่าโดยมากแล้วเราก็จะสั่งงานด้วยโทรศัพท์เพื่อทำการปิดเปิดนะครับ ตัว Wi-Fi Sonoff นะครับเพื่อนๆต้อง นะครับไปดูข้อมูลนะครับ ใน YouTube ก็ได้นะครับทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยก่อนนะครับ หรือว่าตอนที่เราไปติดตั้งก็คือเราทำการเชื่อมต่อไว้เลยก็ได้นะครับก็คือ ตู้นะครับต้องอยู่ ที่สามารถรองรับ Wi-Fi ของเราที่อยู่ที่บ้านของเราได้ด้วยนะครับก็คือไม่ห่างจนเกินไปนะครับเพราะว่า เราปิดเปิดผ่านโทรศัพท์ของเรานะครับ ตัว Wi-Fi ของเราก็ต้องเปิดใช้งานตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มนะครับ การต่อสายไฟนะครับเข้ามาที่ตัว Sonoff กันก่อนเลยก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับ เราก็เอาไฟจากตัว main breaker ขาออกนะครับ มาป้อนเข้าตัว Sonoff นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูง่ายๆก็คือผมจะพ่วงจากตรงจุดนี้เลยแล้วกันนะครับ สายมันจะไม่ยุ่งมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับของเราก็มาที่นะครับตัว Sonoff นะครับก็มาเข้าที่สัญลักษณ์ L เหมือนกันนะครับ ตามสัญลักษณ์เลยนะครับแล้วก็ neutral นะครับ neutral ในหนึ่งเส้นนะครับก็มาเข้าที่ ตัว Sonoff เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ N นะครับ อันนี้ก็แปลว่ามีไฟเลี้ยงเข้ามาที่ตัว Sonoff ของเราพร้อมที่จะทำงานเรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการพ่วงนะครับเส้นลายนะครับเส้นไฟของเรานะครับ นะครับเราก็พ่วงอีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อที่เราจะมาป้อนเข้าชุด common นะครับของตัว Wi-Fi โซนอฟ นะครับ เราก็ใช้เป็นเส้นลายนะครับ มาเข้าที่ตัว common ชุดที่1นะครับ ก็ต่อ common นะครับตรงจุดกลางนะครับ แล้วเราก็พ่วงนะครับ จากจุดนี้เลยนะครับ ไปชุดที่2นะครับ เข้าที่ common เหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าชุดที่3นะครับ แล้วก็ไปเข้าชุดที่4นะครับก็คือเราไปเข้า common ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ contact ที่เราจะออกไปใช้งานนะครับก็ต้องเป็น contact NO นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ขาออกจาก contact NO นะครับของชุดที่1นะครับ ของชุดที่1เราก็จะมาจ่ายเข้านะครับตัวรีเลย์นะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้าที่หมายเลข14นะครับ เข้าที่ชุดคอยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็มาจ่ายเข้าที่หมายเลข14นะครับ นี่นะครับก็ทุกตัวนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับก็ออกจาก contact N O นะครับของชุดที่2แล้วก็มาจ่ายเข้าที่รีเลย์ตัวที่2นะครับ ก็เข้าที่หมายเลข14เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ ชุดที่3แล้วก็มาจ่ายเข้าที่ หมายเลข14นะครับก็คือชุดคอยนะครับ แล้วก็ชุดที่4นะครับ จาก Contact NO นะครับ เราก็มาจ่ายเข้าที่หมายเลข14เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจ่ายทีเดียวเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเพิ่มเส้น neutral กันก่อนนะครับ เส้น neutral เราก็จะเอาจากตัว main breaker เลยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆดูจุดที่มันใกล้ที่สุดนะครับอันนี้ผมเอาออกมาจากตัว main breaker เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ neutral นะครับ เพราะว่าชุดคอยของตัวรีเลย์ของเราก็คือเป็น คอย220นะครับ เราก็มาป้อนเข้าที่หมายเลข13นะครับแล้วก็พ่วงไปใส่ทุกตัวเลยนะครับ ก็เข้าที่หมายเลข13นะครับตัวที่2แล้วก็ตัวที่3นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวที่4นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการจ่ายไฟนะครับ 24 โวลต์ DC นะครับออกจากตัว power supply นะครับ เข้าไปที่ ตัวรีเลย์นะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อใช้งานกับตัวชุด solenoid valve นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเราสามารถเอาออกไปใช้งานได้ถึง 2 ชุดนะครับ ชุด contact ของตัวรีเลย์นะครับ ก็จะมีชุดหมายเลข 9 กับหมายเลข 12 นะครับหมายเลข 9 กับหมายเลข 12เดี๋ยวผมจะเอาเป็นชุดหมายเลข 9 แล้วกันนะครับออกไปใช้งานนะครับ เราก็จะต่อขั้วบวกนะครับออกจากชุด power supply นะครับ ต่อขั้วบวกนะครับ ออกจาก power supply นะครับ เราก็จะมาป้อนเข้าที่หมายเลข 9 นะครับ common นะครับ มาเข้าที่หมายเลข 9นี่นะครับ หมายเลข 9 นะครับแล้วก็ contact ที่จะออกไปใช้งานก็เหมือนกันก็คือต้องเป็น contact NO นะครับ contact NO ของชุดหมายเลข 9 ก็คือหมายเลข 5 นะครับ นี่นะครับหมายเลข 5ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ หมายเลข 5 แล้วก็เอาไปต่อเข้าที่ตัว solenoid valve ตัวที่ 1 นะครับ ไปต่อเข้า เส้นสีแดงนะครับของ solenoid valve ตัวที่ 1 นะครับ แล้วก็ รีเลย์ตัวที่ 2 นะครับ รีเลย์ตัวที่2นะครับเราก็จะต่อขั้วบวกนะครับ ที่เรามาต่อเข้าที่หมายเลข 9 นะครับโดยปกติแล้วก็จะอยู่คิดอยู่ ด้วยกันเลยนะครับทั้ง 4 ตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะพ่วงนะครับจากหมายเลข 9 ของรีเลย์ตัวที่ 1 นะครับ เข้าไปที่รีเลย์ตัวที่ 2 นะครับ สายมันก็จะเยอะนิดนึงเพื่อนๆก็ตามผมทีละเส้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พ่วงเข้ามาที่รีเลย์ตัวที่2นะครับ เดี๋ยวเราพ่วงทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเราก็พ่วงมาใส่ตัวที่3นะครับ พ่วงมาตัวใส่ตัวที่3ผมเอามาด้านล่างแล้วกันนะครับ เข้าที่หมายเลข9เหมือนกันนะครับแล้วก็ พ่วงนะครับไปใส่ตัวที่4นะครับ ก็เข้าที่หมายเลข9เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขาออกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เพิ่มเส้นสายไฟนะครับ ตัวที่2นะครับอันนี้ก็คือตัวที่2 3 4นะครับตัวนี้ตัวที่1นะครับก็ออกจาก contact NO นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เราก็ไปต่อเข้า solenoid valve ตัวที่2นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับก็เหมือนกันนะครับออกจากหมายเลข5 ก็เข้าที่ตัวโซลินอยด์วาล์วตัวที่3นะครับ แล้วก็จากรีเลย์ตัวที่4นะครับ เราก็มาต่อเข้าที่ โซลินอยด์วาล์วนะครับ ก็อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นไฟ 24 โวลต์ DC นะครับที่ เรามาจ่ายเข้าชุดโซลินอยด์วาล์วนะครับโซลินอยด์วาล์วทั้ง4ตัวก็จะเป็น 24 โวลต์ DC นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้วลบนะครับไฟออกจากตัว power supply นะครับที่เป็นไฟออก 24 โวลต์นะครับ เราก็จะต่อเส้นนะครับ ขั้วลบออกมานะครับ เดี๋ยวผมให้เป็นสีปากกานิดนึงนะครับให้แตกต่างนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้วลบนะครับ เราก็จะมาทำการป้อนเข้าชุดโซลินอยด์วาล์วเลยนะครับ ผมมาทางด้านนี้นะครับ ลงมาด้านล่างเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาป้อนเข้าโซลินอยด์วาล์วตัวที่1นะครับ แล้วก็พ่วงไปได้เลยนะครับพ่วงไปใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พ่วงเข้าไปที่ตัวที่2นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับ นี่นะครับโซลินอยด์วาล์วของเราก็ครบวงจรนะครับที่เป็นไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ ส่วนชุดปั๊มน้ำของเรานะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มน้ำออโต้นะครับ 1-2 แรงอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ออกจากตัวปั๊มมาก็จะเป็นแบบเราใช้ในการเสียบปลั๊กอย่างนี้นะครับ ก็เป็นปลั๊กเสียบเลยนะครับ ปลั๊กเสียบเลยเพื่อนๆก็สามารถทำการตัดปลั๊กออกได้เลยนะครับ ตัดปลั๊กออกนะครับอันนี้ผมก็สมมติว่าเราตัดปลั๊กออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอยู่2เส้นนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็สามารถสลับกันได้เลยนะครับ แล้วก็ เส้นที่มาต่อเข้าปั๊มน้ำนะครับเราก็จะเอาออกจากตัวเมนเบรกเกอร์หลักเลยนะครับ1เส้นนะครับเดี๋ยวผมลงมาทางด้านล่างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือขั้วลายนะครับ ขยับ เราก็ทำการจ้ำเข้าที่ตัว เส้นชุดปลั๊กที่เราตัดออกได้เลยนะครับของตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับก็คือ neutral นะครับ เราก็ต่อออกจากตัวเมนเบรกเกอร์หลักเหมือนกันนะครับ1เส้น ก็วิ่งตรงเข้าไปที่ตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำเราก็ไม่ต้องไป ทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ตัดปลั๊กออกอย่างเดียวนะครับแล้ว ทำการจ้ำจากเส้น ตัว main breaker นะครับมาจ้ำเข้าโดยตรงอย่างนี้เลยนะครับก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าตัวปั๊มน้ำของเรานะครับเป็น แบบ auto อยู่แล้วนะครับ ลักษณะการใช้ตัว solenoid valve อย่างนี้นะครับก็คือเหมือนที่เราต่อน้ำปั๊มน้ำ auto ของเราใช้ภายในบ้านของเราปกติก็เหมือนก็คือว่า เราทำการเปิดก๊อกน้ำอย่างนี้นะครับเปิดก๊อกน้ำปุ๊บปั๊มตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ตัว solenoid valve นี่ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นเหมือนตัวก๊อกน้ำนั่นแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราสั่งงานนะครับโดยอัตโนมัติโดยที่เราใช้ตัว โซนอฟนะครับเป็นแบบไฟโซนอฟนะครับมาทำการเปิดวงจรให้นะครับ ตัวเส้นท่อนะครับแต่ละโซนนะครับสามารถใช้งานได้อย่างนี้นะครับ ลักษณะวงจรตัวนี้นะครับก็คือเรามี ชุดเส้นท่อที่เราไปใช้ในการเกษตรก็คืออยู่ด้วยกัน4โซนใช่ไหมครับก็คือ4จุดนะครับ อันนี้1 2นะครับจุดที่3แล้วก็จุดที่4ทั้ง4โซนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถปิดเปิดนะครับโซนไหนก็ได้นะครับโซนไหนก็ได้เราอยากจะเปิดโซนที่1นะครับ โซนที่1กับโซนที่4ก็ได้นะครับหรือโซนที่2กับโซนที่3ก็ได้ก็คือแล้วแต่เราสามารถ สั่งงานโดยโทรศัพท์ของเรานะครับผ่านตัว Wi-Fi โซนอฟ นี่ได้เลยนะครับหรือเราจะทำการเปิดทั้ง4โซนก็ได้ก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็เป็นไฟ 24 โวลต์ DC ด้วยนะครับเมื่อ เราไปทำการแก้ไขนะครับก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับ นี่ก็จะเป็นวงจรที่เราไม่ได้ต่อเข้ากับชุด Magnetic Contactor นะครับเพราะว่าเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำที่เป็น แบบ1แรงกับ2แรงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ ตั้งแต่3แรงขึ้นไปนะครับเราก็อาจจะใช้ชุด Magnetic มาในวงจรอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อวงจรให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าชุดนี้ก็คือถ้าเรามีมอเตอร์1แรงกับ2แรงอันนี้เราก็สามารถเอาไปต่อใช้งานในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ